เหมือนแมงมุมที่ปล่อยใยบางๆเพื่อถักทอเป็น ใยแมงมุมที่สวยงาม เหมือนกับธรรมชาติ ที่สร้างโลกอันงดงามนี้ด้วยการราดรดสติปัญญา
บนโลกอันงดงามนี้ วาจาของพุทธะเรื่องศาสนาจะสะท้อนออกไปทุกทิศทางและมนุษย์ทุกคนจะตื่นขึ้น
ทุกคนที่อยากเชื่อมโยงกับศาสนา ประตูของเราจะเปิดต้อนรับพวกเขาทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นคนวรรณะไหนก็ตาม ไม่มีการแบ่งแยกเด็ดขาด
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง หลายศตวรรษแล้วที่คนข่มเหงคนโดยพื้นฐานทางศาสนาวรรณะและเพศ ตอนนี้ทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคนมีสิทธิ์รู้ความจริงอันสูงสุด เหมือนที่พวกเราได้รับรู้
ทุกอย่างเป็นสิ่งชั่วคราวเป็นมายา ชีวิตคือสิ่งที่น่าชังที่สุด ปล่อยข้าสิ ปล่อยสิ ปล่อยข้าปล่อยสิ จะเป็นใครจะมาหยุดข้า ชีวิตข้าข้ามีสิทธิ์
ไม่ แม่ของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์เพราะนางให้กำเนิดเจ้า พ่อของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์ เพราะเขาเลี้ยงเจ้ามา มีหลายอย่างที่มีสิทธิ์ เพราะทำให้เจ้ามีวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสิทธิ์ในตัวเจ้าทั้งนั้น ลุกขึ้นเถิด มันเป็นแค่อารมณ์เพียงชั่ววูบเจ้าเย็นลงหรือยัง
ไม่ใช่ชั่ววูบ ข้ามีทุกอย่างในชีวิต ความสุขมั่งมีความสำเร็จ ข้าสนองตัวเองได้ แต่ทั้งหมดมันไม่จีรัง ทุกครั้งที่ข้ามองตัวเอง ข้าพบแต่ความมืดมนไร้ทาง ข้าพบแต่ความเจ็บปวด และข้าก็ พบแต่ความโดดเดี่ยว ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
เมื่อความปรารถนาได้ตื่นขึ้น เราจะรู้สึกพอใจเมื่อตอบสนองมันได้ และเมื่อสนองความต้องการแล้ว หัวใจเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง รู้ไหมว่าทำไม เมื่อเจ้าปรารถนาบางสิ่ง มันคือความฝัน เมื่อสมความปรารถนา หัวใจจะเข้าใจว่ามันเป็นความฝัน เจ้าเก็บมันไว้ไม่ได้ และมันจะหลุดลอยไป
ชีวิตไม่มีอะไรยั่งยืนเลยงั้นเหรอ
มีสิ จงไม่พอใจกับความต้องการความสุข จากโลกภายนอก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเจ้าวิ่งหนีไป ถ้าเจ้ากลัวชีวิต และปฏิเสธตัวตนของมัน เจ้าจะไม่ได้อะไรเลย เจ้าต้องเรียกสติกลับคืนมา
ท่านเป็นใคร แล้วท่านรู้ได้ยังไง
Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami.
ข้าไม่เคยเห็นคนที่ งดงามเหมือนกับท่านเลย
ข้าน่ะอยู่กับเจ้ามาตลอดนั่นแหละ แต่เจ้ามองไม่เห็นเอง ดวงตาเจ้าน่ะมืดบอด และต้องการเห็นเพียงแต่ความมืด แต่มนุษย์เรานั้นสามารถเห็นโลกได้ตามที่ใจตนต้องการ
เป็นความจริง ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆ ข้ามีความเศร้าภายใน ข้าชื่อยัสสะ ข้าเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและมั่งคั่ง ชีวิตของข้าไม่ได้ขัดสน ข้าสนุกกับความสุข ข้าสนองกิเลสของตัวเอง แต่ว่าภายใน ข้ายังรู้สึกเศร้า มันทำให้ข้ายิ่งอ่อนแอ
มีหลายคน ทรมานกับความเจ็บป่วยทางกาย ต้องอยู่กับความยากจน ได้รับความอยุติธรรม แต่ก็มีคนจำนวนเท่ากัน ที่ทรมานกับการเจ็บป่วยทางใจ ลองมองดูรอบๆสิยะสะ
ช่างสวยเหลือเกิน
ตอนที่เจ้ากำลังจะโดดนั้น ทำไมถึงไม่เห็นความงามนี้
เพราะข้าไม่พร้อมที่จะเห็น ข้าอยากฟังแต่เสียงสะท้อนของความทุกข์เท่านั้น
แต่ตอนนี้เจ้าสงบแล้ว เจ้าควบคุมมันได้ แต่ธรรมชาติไม่เปลี่ยน มันยังเหมือนเดิม สายตาเจ้าต่างหากที่เปลี่ยน อะไรที่มากเกินไปถึงจะเป็นความสุข มันก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ เพราะงั้นจงเดินทางสายกลาง แล้วเจ้าจะเห็นทุกอย่างอย่างที่เป็น เจ้าจะพบความสงบภายใน
ท่านรับข้าเป็นศิษย์ได้ไหม
เราใช้ชีวิตเรียบง่าย เรานอนกันบนพื้น และเราก็กินเท่าที่คนจะให้ทาน
ข้าพร้อมบำเพ็ญตน ไม่ต้องหรูหรา แต่ว่ามีแบบแผน
ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ มีสิทธิ์ได้รับความรู้ทุกคน เขาแค่ต้องออกเดินก้าวแรก
ข้าพร้อมแล้ว
เจ้าตัดหัวตัวเองได้ไหม
ข้าพร้อมที่จะทำเช่นนั้น
การตัดหัวตัวเองที่ข้าหมายถึงนั้น ข้าหมายถึงการฆ่าศักดิ์ศรีและยกตัวตนของเจ้านั้นให้กับอาจารย์ของเจ้า